มาม้าร้องมาบางสะพานเนี่ยไม่ได้กินแกงเหมงพร้าวเนี่ยแสดงว่าท่านมาไม่ถึงครับ สวัสดีครับผมนายมานพ ทองมานะครับ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ชุมชนบ้านม้าร้องแห่งนี้นะครับ ด้วยชุมชนบ้านม้าร้องของเราเนี่ยพืชหลักเนี่ยเป็นมะพร้าวซึ่งมะพร้าวเนี่ยเป็นพืชมหัศจรรย์ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนะครับและก็อาหารวันนี้เราจะมาคุยถึงการทำเมนูอาหาร นั่นก็คือแกงเหมงพร้าวไก่บ้าน เหมงพร้าวเนี่ยก็คือส่วนของกะลามะพร้าว ที่ไม่อ่อน จนเกินไปและค่อนข้างไปทางแก่นะครับทีนี้เขาจะดูทลายมันทลายพี่ทลายน้องชุมชนแถวนี้เขาเรียกนะครับแล้วก็นำมานะครับ ผ่าออกเป็นสองซีกนะครับใช้ช้อนแคะแช่น้ำเกลือไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เหมงมันดำและดูไม่น่ารับประทานครับ หลังจากนั้นแล้วก็เรามาต้มน้ำให้เดือดใส่เหมงพร้าวลงไปพอสุกแล้วก็ยกแล้วก็มาพักกับน้ำเย็นทำไมต้องพักกับน้ำเย็นครับเพื่อให้ความกรุบความหนึบของมันเนี่ยยังคงสภาพอยู่ แล้วก็ใช้มีดหั่นซอยเล็กๆคล้ายๆหน่อไม้เส้นนะครับเครื่องแกงก็จะมีในส่วนของข่าตะไคร้นะครับแล้วก็ผิวมะกรูดพริกแห้งกะปิมีกระเทียมนะครับส่วนใบมะกรูดนี้เราไว้ใส่ทีหลังนะครับ วิธีปรุงนะครับอย่างที่บอกเอาไก่นะครับที่เราสับแล้วนะครับไก่นี่เราสับเป็นชิ้นๆแล้วเอามารวนก่อน รวนรวนรวนพอให้สุกนะครับและหลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องแกง ที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไป ผัดคั่วกับ ไก่นะครับแล้วก็ใส่หางกะทิลงไป นะครับพอใส่หางกะทิแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปนะครับและหลังจากนั้น เราก็เอาเหม่งพร้าวที่ต้มที่เราพักไว้เมื่อกี้นะครับเอามาใส่นะครับดูให้สุกแล้วก็ใส่เกลือเม็ดไปอีกสัก 4-5 เม็ด นะครับแล้วก็รสดีด้วยนะเพื่อให้มันนัวขึ้นนะครับสัก1ช้อนชา ดูพอเดือดดีแล้วก็ใส่ใบมะกรูดสัก 4-5 ใบให้มันหอม เสร็จแล้วยกขึ้นจากเตาพร้อมเสิร์ฟครับ แกงเหม่งพร้าวไก่บ้านเนี่ยเป็นอาหาร ที่ทำกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวด เราจะทานกับข้าวสวยก็ได้ ทานกับขนมจีนก็ได้โดยใช้ผักพื้นบ้านเป็นเครื่องเคียงที่มีอยู่ในพื้นถิ่นเราไม่ว่าจะเป็นยอดกฐิน ใบบัวบกนะครับยอดมันปูอะไรต่างๆที่มีถั่วพงถั่วพูได้หมดครับกินกับข้าวสวยกินกับขนมจีนได้นะครับ และสิ่งหนึ่งที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับ คนมาร้องหรือคนบางสะพานก็คือ ครั้งที่กรมสมเด็จพระเทพเสด็จมาเปิดวิทยาลัยการอาชีพบางสะพานนะครับได้ทูลเกล้านำแกงเหม่งพร้าวเนี่ยถวายท่าน นะครับและก็ท่านทรงโปรดมากๆอันนี้คือความภาคภูมิใจส่วนหนึ่งของเมนูแกงเหม่งพร้าวไก่บ้านเรานะครับ บ้านมาร้องนะครับเป็นชุมชนท่องเที่ยวแต่ด้วยว่าช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดนะครับเมื่อสถานการณ์มันผ่อนคลายลง อย่าลืมนะครับมาเที่ยวบ้านมาร้องกันที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และผมจะแกง มะพร้าวให้ท่านทานครับ